I live for the night, I live for the lights, I live for the heights till I'm free falling. I live for the night, I live for the lights, I live for the heights till I'm free falling.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมนาย Earth Shaker นะครับผมอ่าที่ท่านชมอยู่ตอนนี้ก็คือ Binary Domain นะครับผม part ที่แปดแล้วนะ โอเค part ที่ part ที่แล้วเมื่อกี้ก็กี่นาทีไม่รู้ครับ ปล่อยๆกันไปครับ พอเลือกเลือกตัวใหม่ก็พอครับตัด part นะโอเคเหมือนเดิมครับเอาเฟครับสัญชาติจีน แล้วก็เอาอันนี้เปลี่ยนเป็นเอาชาลีมามั่งฮะโอเค yes
There should be an elevator to get us up.
Should be, man. I hope it ain't stairs.
Trust me, it's there.
อ่า
All right, everybody stay alert. We rendezvous there.
เอาละทุกๆคน
Got it?
Sure.
Let's get going.
เราระมัดระวังตัวด้วยนะพระเอกบอกว่าโอเคครับโอเคงั้นไปกันเลยอ่าโอเคครับ
Oh, are we really going through here?
แหมก็เป็นฉาก เดินนะ
What did you expect? It's a sewage treatment plant.
น่าตื่น เต้นเลย
The upper city sends its sewage down to the slums, just like anywhere else.
Fine, but I can't stand this smell much longer, so let's get moving.
นี่คือเมือง นี่คือเมืองใหญ่เห รอ อะไรเงี้ยนะครับแบบตรงนี้น่าจะเป็นแบบที่แบบน่าจะมีเทคโนโลยีเยอะแยะ อะไรเงี้ยแต่จริงไม่ใช่แล้ว
I don't like this.
เหมือน
The enemy could be hiding anywhere.
มันบอกว่าเหมือนสลัมเลยอะไรอย่างงี้นะฮะ
You know what I think?
เออ
I think you should ramp down the para...
เฮ้ย คุยกันไปก่อนซื้ออะไรเรียบร้อยยังเฮ้ยซื้อไปแล้วนี่หว่าเฮ้ยเดี๋ยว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 มันจะเจอของใหม่ครับอันนี้ Assault Rifle Handgun อันนี้ปืนปืนโอเคซื้อแล้วครับตอนนี้ <laughs> ผมไม่รู้ผมซื้อแล้วแหละซื้อปืนนี้ด้วยครับ Nano Machine อันนี้คืออะไรวะ Heavy Gunner Giga Strength ของ Big Bo เขานะ อันนี้ของแดน For Only Assault ซื้อไปครับแหมต้องรอก่อน อันนี้ของ Big Bo Big Bo โอเค ปล่อยออกไปครับ
Oh, yeah.
เดี๋ยวเราเอาปืนอะไรมาบ้างตอนนี้ Sidearm ปืนอะไรวะ ปืนพกธรรมดาเหรอทำไมมันธรรมดาหรือเปล่าวะ ผมไม่ได้แค่ปืนสองปืนสามอ๋อปืนนี้ไง ฟาร์มาสใช่ไหมโอเค เอาเป็น
Wait, something's there!
เฮ้ย เดี๋ยว รอก่อน เหมือนมีตัวอะไรมา โอ้โหแมงมุมหรือเปล่าวะ เฮ้ย แมงมุมยีแมงมุมหรือปูวะ แมงมุมอะอืมหุ่นยนต์แมงมุม ปืนหลักดีกว่า <laughs> ปืนปืนเมื่อกี้มันยิงเหมือนมันยิงเป็น semi-auto นะ ยิงออกออกยิงยิงออกทีละสามนัด อะไร อืม พวกนี้ก็โอเคครับ มากันอย่างนี้เออ ง่ายๆ ยิงง่ายๆ เออ ไม่ใช่มาแบบเมื่อกี้ โอ้โห มาแบบเมื่อกี้ไม่ไหวนะ ไม่ไหวจะเคลียร์จริง โอเค เป็นแม็ก reload reload อ้าว โอเค ไม่ได้กินหรอกครับ อ่ะ
Try this on for size.
โอเคแล้วก็ เฮ้ย เก็บ มีของหรือเปล่า เก็บก่อน มันคืออะไรอ่ะ เอ่อ น่าจะเป็น
Suicide bots now! Uh, look sharp.
ข้อมูลอะไรสักอย่าง นะครับ
Stay calm and don't stray far!
โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค ข้างบนนั่นอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยโอ้ย มันเป็นตัวระเบิด ทุ่นระเบิดหรือเปล่า ผมเป็นทุ่นระเบิดจริงด้วย
Reloading.
เข้ามาอะไรใกล้ๆได้เป็นกามิกาเซ่นะ มันมากันไม่ไม่หวั่นไม่ไหวเลย
Never surrender!
เฮ้ย เจอตัวใหม่ อู้
Hey! You trying to kill me?
เฮ้ย รุ่นใหม่ รุ่นใหม่ เจอรุ่นใหม่ ครับอื้อหือ
Watch it, you Yankee bastard!
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันมันเยอะจังวะ เดี๋ยว เอาดิ เอาดิ เอาเว้ย เอาเว้ย เอาเว้ย
Wow, where did that come from?
เอ่อไฟล์ elevator โอเค ให้หาลิฟต์
Right, all hostiles destroyed.
เอ่อ เดี๋ยว
Now let's get up this ladder.
ว่าแต่อยู่ตรงไหน โอเค ขึ้นบันไดครับ โอเค นำ นำเลยเพื่อน โอเค ดูท่าขึ้น <laughs> มันติด มันไปติดไอ้คนหน้าเมื่อกี้นะ แหม ก็นี่เปล่า elevator กดครับ สวิตช์ เดี๋ยวว่าแต่ฝั่งนี้มีอะไรหรือเปล่า อ๋อ นี่ไงกระสุน โอเค ก็ยังดีครับ ถือว่าคุ้มนะ โอเค อุ้ย เจอหุ่นยนต์
What is this place?
ยิงก่อนเลย
Massive holding tank, perhaps?
ยิงก่อนเลย ไม่ต้อง มา
Appears to be out of service right now.
ยิงก่อนเลย
You don't see tanks this big very often.
ยิงก่อน เลย ทุบ บอกเลยว่าไม่ได้กินกันหรอกครับ ว่าแต่ ตบ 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 โอ เค
Absolutely brilliant, son!
เจอตัวธรรมดาด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืม เอาวิจัดจะจัดดอกใหญ่ให้ซะหน่อย แหม อดเลยครับ ลง ตบ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสะใจเลย สะใจเป็นบ้า โอเค ขึ้นบันไดนี้ ตรงนี้ทางนี้มีทางไปต่อ โอเค อ่ะ
That's how it's done, Sergeant. Nicely handled, that was. I want to keep seeing that from you. Can you do it?
Can you doing เหรอ ก็ไงก็ได้เราไม่มีปัญหาอยู่แล้ว no problem
Couldn't have done better myself.
อือหืออาจจะไม่ค่อยดีนะฮะ โอเค เดี๋ยวมีตังค์เท่าไหร่ อัปเกรดให้เฟซสักหน่อยครับ เฟแล้วก็เอ่อระยะในการยิงแล้วก็อันนี้ผมไม่รู้เหมือนกัน อันนี้อัตราแรงกระสุน โอเคครับ แค่นี้พอแล้ว ชาลี ชาลีนี่ไม่ได้อัพให้เขาเลยนะ อ่ะ เอาเป็นเวลสามแล้วกันนะ โอเค โอเคพอละ เปลือง <laughs> พอละ พอละ โอเค ไปกันต่อนะ ประตูนี้หรือเปล่า โอเค เปิดอัตโนมัติด้วยครับ เอ่อ วิ่งหล่อเลยแบบเนี้ย ไม่มีใครก็วิ่งหล่อแบบ หืม เป็นฉาก cutscene นะ โอเค ข้างบนนี่มันอะไรอ่ะ
Ah,
เหมือนกับว่า น่าจะต้องขึ้นลิฟต์ไปนะ
this must be the elevator.
นี่ไง
Your security was lighter than I expected.
พูดปุ๊บ
Yeah,
นั่นปั๊บ
maybe we owe Mifune one.
Yeah, I doubt that.
This is Bo. Enemy engaging.
นี่คือบิ๊กโบนะ
They got us pinned down. Copy. What's your twenty?
เฮ้ยเราโดนโจมตี อ่ะ
We're in a trash dump with a bunch of big columns.
รับทราบ
I'm on my way. Shit, they just got reinforcements.
โอเครอก่อน
You go on ahead.
ฮะอะไรนะ
I'm going back for the others.
No, no, we have to stick together!
Look, you're the advanced team now. Just go.
เราต้องรีบไป เออ ยังไงอะโหเราไปคนเดียวเหรอ ชิบหายแล้วบุกเดี่ยวอะไอ้พวกนี้ทำภารกิจเราไปช่วยเพื่อนนะ เราต้องเห็นเพื่อน เรารักเพื่อนมากกว่าภารกิจนะครับแหมนี่คือเอาเฮ้ยว่าไหนไฟล์เรเวเตอร์โอ้นี่คือ ข้อดีของแดนนะ แดนเป็นคนที่รักเพื่อนมากนะ เขาพยายามที่จะช่วยช่วยเพื่อนกับภารกิจนะ โอเคเดี๋ยว ตบ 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 อื้อหือเอ้ย <laughs> เล่นมาก โอเคเอาใหม่ แหมเมื่อกี้พูดจังหล่อ ตายยังหมา อือ
They got us up against the wall.
โอเค
Oh no! We're locked in! There's no way out!
อะไร อะไร ขึ้น ขึ้น โอเค ขึ้นเร็ว Rescue Rescue Team โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว cover แป๊บ
What the hell? Water!
รอก่อน
Activated! I prefer not to drown, thank you!
Headshot ทำไมไม่ headshot วะ
We gotta get higher up. Come on!
โอเค headshot โอเคยิงพวกเดียวกันเอง โอเคครับ โอเค พยายามยิงหัว พยายามยิงหัว ให้มันยิงพวกเดียวกันเองฮะ โอเคฮะเอา โอเค เล็งหัวเล็งหัว ยิงกันเองยิงกันเอง โอเค ไปครับ ไปครับ เจออีกหนึ่งตัว cover กาดเลยครับ มาถึงก็กาดเลยครับแหมมันช่างเป็นอะไรที่ สนุกจริงๆนะ โอเคสำหรับตัวนี้ก็ช่างมันนะ โอเคไปช่วยเพื่อนเอ่อ มันต้องกดอะไรหรือเปล่าอ๋อนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วอะไรละมากดเออ โอเคทางไหนต่อ
Knew you'd come back for us, brother. We got our asses trapped in here.
เฮ้ยโอ้โห
We're gonna drown in here unless you do something.
แป๊บหนึ่งเพื่อน ใจเย็น รอก่อน รอก่อน
See if you can turn the water off.
โหเยอะ
There's gotta be a control room around here.
เจอไอตัวใส่เกราะอีกอือหือ ชีวิตชีวิต อืม โอ้ โอ้โหทุบไม่ทัน โอเคพยาบาล มันทุบแรงจังวะ อืม ทุบแรงมากฮะ โอเคตาย เพื่อนอยู่ไหน โอ้โหเพื่อนออกไม่ได้ฮะต้องไปช่วยฮะ โอเค จะช่วยยังไงอะ ต้องวิ่งไปหรือเปล่า โอเคขึ้นนี้ครับขึ้นเลย เรารอไม่ได้ฮะรอไม่ได้แล้วครับ
This is bad. Damn water keeps rising.
อันนี้คืออะไร เดี๋ยวเพื่อนอยู่อะโอเค โอเคพิกโฟอยู่ไหน ไอ้นี่คืออะไรอะ เดี๋ยวทำลายก่อนครับ โอเค แหมเกือบลืมไปแล้วดิไม่ได้เล่นนานด้วย บันไดบันไดขึ้นบันไดครับโอเค โหเจอตัวโล่ เอา mission fail เลย fail ได้ไงอ่ะ ยังไงอะไม่เข้าใจ เดี๋ยวต้องรอเพื่อนวะ โอ้โหกลับยาวเลยทีนี้ เที่ยวใหม่อะ โหเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้ fail จริงอะเห็นไหมบอกแล้วเล่นอะไรเล่นเล่นอะไรอะไรก็ fail ยิง
Shit!
ตายโอ เค
They got us up against the wall!
หมดแล้ว
Oh no! We're locked in! There's no way out!
แป๊บหนึ่งใจเย็นรอก่อน ขึ้นกำลังขึ้นอยู่ โอเคไปต่อครับ
What the hell? Water!
Pump system activated!
ยิงขา
I prefer not to drown, thank you!
We gotta get higher up! Come on!
รอก่อนแป๊บหนึ่ง โอเค นี่ cover ยิง โอเคพยายามยิงทีตามกดจับย้ำนะ ถ้ากดกดค้างมันจะปืนมันจะเงยครับปืนมันจะดีดนะฮะ โอเคแค่นี้ก็พอแล้วนะ โอเค จัดตัวใหญ่ให้เขาหน่อยฮะ โอเคตายหมดตายหมู่ฮะ โอเค เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห เมื่อกี้ชิดใกล้เหลือเกิน เกือบเฟลครับเมื่อกี้ โอเค สวิตช์
Knew you'd come back for us, brother. We got our asses trapped in here.
รอก่อนรอก่อน
We're gonna drown in here unless you do something. See if you can turn the water off. There's gotta be a control room around.
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น รอก่อนเพื่อน Rescue Team ว่าแต่จะไป Rescue ทางไหนอะ ไป Rescue ได้ยังไงอะไม่เข้าใจจริง เก็บของก่อน โอเค โอ้ headshot ด้วยเมื่อกี้ เจอระเบิดเจออะไรสารพัดเลยครับ ช่วยยังไงวะ น้ำมันจะท่วม อ๋อ เราต้องรีบวิ่ง โอ้โห ไม่ทันไหมเนี่ย น้ำมันจะท่วมครับ ต้องรีบไปกดข้างบนแล้ว โอ้โห ผมก็เลิกตั้งนาน ไม่ทันแน่เลยว่ะ ต้องเริ่มใหม่ครับเนี่ย โอ้โห
This is bad. Damn water keeps rising.
โอ้ ขอโทษเลยเมื่อกี้
Shit! Ain't there some way out of here?
รอแป๊บหนึ่ง
There must be something we can do!
เฮ้ย
This is bad! Really bad!
โห แป๊บหนึ่งจะเพิ่งตาย โอ้ย
Enemy's cracking too. Tough it out.
โห ตายว่ะ ไม่ทันแล้ว
We gotta get up higher!
Oh no, we can't go any further!
อื้อหือ กด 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 กดตรงไหน กดตรงไหนวะ โอ้ย ไอ้โล่นี่ อื้อหือ ทุบ ทุบ ยูก็อตอะไรวะเนี่ย อะไรไม่รู้ ไม่ ทำอะไรวะ
Guess we bit off more than we could chew.
โอเค เอา ตกน้ำตาย โอ้โห อะไรวะเนี่ย อืม เดี๋ยว ค่อยๆไปฮะ โอเค
Shit, they got us up against the wall.
Oh no! We're locked in! There's no way out!
ทางไหนวะเนี่ย โอเค ทางนี้ โอเค ขึ้น แหม เกมนี้มันต้องเล่นจอยจริงๆว่ะ ผมเล่นคีย์บอร์ดด้วย มัน หรือหรือว่ามันแล้วแต่วะ ผม ผมไม่ถนัด
The pump system activated! I prefer not to drown, thank you!
แม่งคนเดียวยากจริงๆครับ มีเพื่อนช่วยนี่ยากเลยครับ โคตรยากเลยครับ
We gotta get higher up. Come on.
แย่เลยครับ แย่จริงๆ โอเค ลุยต่อ cover มากัน โอ้ย มันติดอะไรวะเนี่ย ติดกำแพงเหรอ โอ้โห ติดได้ไงวะ จังหวะเมื่อกี้ไม่น่า มันไม่น่าติดได้นะ แต่มันติดไปแล้วอะ โอ้โห เซ็งอะ บอกเลยว่าเซ็งฮะ เก็บพยาบาล ไม่ได้ กดลิฟต์ กดประตู ไม่ใช่ลิฟต์ โอเค
Do you come back for us, brother?
อืม
We got our asses trapped in here.
พอจะ cover ได้นี่
We're gonna drown in here unless you do something.
ยิงแบบไม่ต้องเล็งฮะ ไม่งั้นเดี๋ยวโดน
See if you can turn the water off.
ข้างบนยิงได้ฮะ
There's gotta be a control room around here.
อืม โอเค ต้องรีบขึ้นข้างบนนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โห เต็มเลย โอเค ไปฮะ โอเค ไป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  ขึ้น ขึ้นไป ขึ้นไป
Oh, this is bad. Damn water keeps rising.
อืม แย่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 
This is even a bit much for me.
โอเค ยิงไอ้นี่ฮะ
Shit! Ain't there some way out of here?
พลาสมา โอเค
There must be something we can do!
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
This is bad! Really bad!
ไปก็เป็นประตูนี้ โอเคยิงนี่ครับ
We gotta get up higher!
No, no, we can't go any further!
อืม ตายซะ
Man, they just don't give up.
ใช้วิธีนี้ฮะ ตัว โอเค เราจะช่วยเพื่อนยังไงฮะอ๋อนี่ไงนี่ไง มาองมาแอบอะไรเราเออ โอเคกด F เออ เรียบร้อยสำเร็จ โอเค โหตายไปสองรอบ ตายไปสองรอบอ่ะโอ้โห แย่ครับ
The water stopped. Man, I thought I was a goner.
เออ
Thanks, Danny boy.
This is Dan.
ยังไงต่อ
Mission accomplished. Heading back your way.
Roger that.
โหกระโดดลงจากที่สูง
You're one hell of a soldier, Dan. We reached the upper city without incident.
ว่าแต่ผมต้องไปทางไหน ต่ออ่ะ
I'll stand by here till you catch up.
เออ ยังไงฮะ ผมต้องลงมาเหรอ ก็มีทางนี้ทางเดียวเลยเนาะลงมาเจอกันนะ โอเค ลงมาเจอกันลงมาเจอกัน ลงล่างเลยดีกว่าไหมลงได้เลยไหมเนี่ย กระโดดลงไปข้างล่างเลยได้ไหม มันเสียเวลา ไม่ต้องขึ้นบันไดโอเคนี่แหละ โอเค
That's another one I owe you, buddy. Where's the others?
เออ
I sent them on ahead. Figured I could babysit you guys by myself.
Shit, I'm never gonna hear the end of this.
มันบ้าจริงๆ เลยโอ้โห
All right, let's get to that elevator.
โอเคจะไปที่ลิฟต์ต่อ
Dan, thanks for back there. I really don't want to die in this shithole.
โอเคแดน ขอบคุณนะที่กลับ มา โอเคแล้วก็บอกว่าเอ่อ no problem ไม่มีปัญหาอยู่ แล้ว
I expect to go in action, sure. But not here.
แหมเรามีบทบาทกับพวกนี้มาก นะฮะ
Anywhere's better than this.
โอเค
Okay, let's get moving. I really want to get out of here.
โอเคเดี๋ยวก่อนที่จะ moving เราขอ shop ก่อนนะฮะ shop นี่ sniper submachine gun นะ เอาปืนนี้ดีกว่านะฮะ <laughs> เปลี่ยนเปลี่ยนไปเรื่อย grenade grenade ไม่เอาอะ โอเค อัปเกรด อัปเกรดตัวเรานี่แหละ ไท G ไท R นี่ไม่รู้จริงๆอะ มันคืออะไรก็ไม่รู้อะ คืออะไรวะไท R ไท G คืออะไรวะ โอเคไปดีกว่าครับ โอเคก็โอเคก็ขอขอหยุดไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะฮะโอเคเจอใหม่ part หน้านะผม นะฮะจะเจอใหม่ part หน้าเล่นต่อเลยนะผมโอเคครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ